จัดทีมตีมังกรชั้น เจ็ด โดยที่ใช้แค่ตัวแจกทำยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาสอนกันนะผม โดยที่มังกรตัวนี้เราจะเริ่มลงอยู่ที่ชั้น เจ็ด นะครับ เพราะว่าชั้น เจ็ด นั้นจะเริ่ม drop อุปกรณ์ที่เป็นระดับ หก ดาว อ่ะนี่ระดับ หก ดาวเห็นไหมดาบ หก ดาว ไอตัวลูกแก้ว หก ดาว แล้วก็เสื้อ หก ดาว ซึ่งระดับ หก นั้นมันจะไม่ drop สูงสุดแค่ ห้า ครับ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องฟาร์มชั้น เจ็ด นั่นเอง สตาร์ทที่ชั้น เจ็ด โดยที่อุปกรณ์มันก็ไม่ได้การันตีนะครับผมมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างสลับกันไป อ่ะไปดูทีมกันก่อน ทีมก็จะมีอีวาน มียุ้ย มีเรเชล มีคาริน มีเอสครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวแจกฟรีนั่นเอง เล่นเป็นรูปแบบป้องกันนะครับ หน้า สี่ หลัง หนึ่ง ครับ ซึ่งหน้า สี่ หลัง หนึ่ง มันจะช่วยไป boost damage ให้กับตัวที่อยู่แนวหลังนั่นเองไปดูของสวมใส่อีวานนะครับ ของสวมใส่อีวานจะเล่นได้ทั้งสองเซตเลย จะเล่นเซตโจมตีก็ได้ เล่นเซตป้องกันก็ได้ครับ ใครอยากจะถึกเล่นเซตป้องกันไปนะครับ ช่วงที่ผมตีอาวุธตีเสื้อมันไม่มีเซตป้องกันพอดี มันมีเซตโจมตี เลยใส่เป็นเซตโจมตีนั่นเอง ยุ้ยครับเล่นเป็นเซต เอช พี ซึ่งผมหาลูกแก้วดีๆ ห้า ดาวไม่ได้ ตอนนี้ก็ฟาร์มมังกร เจ็ดทำให้ เดี๋ยวเรากระโดดอีกทีเป็น หก ดาวไปเลยนะครับ คาริน คารินก็เหมือนกันกับยุ้ยเลยครับผม ก็คือเอามาเล่นรอเซตหกดาวนั่นเอง S S ก็เอามายืน buff ครับผมก็ใส่เป็นเซต เอช พี ไปด้วยนั่นเองครับ เหลืออีวานที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น เอช พี จะมีตัวเดียวที่เราใส่เป็นเซตโจมตีหรือเซตจุดอ่อนนั่นก็คือเรเชียลนั่นเอง ซึ่งเรเชียลตอนนี้ผมปลดมาเป็น สี่ ช่องเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ตอนที่ผมตีมังกรครั้งแรก ผมไม่ได้ปลดเสื้อนะ ผมจะมีดาบอยู่ สองเล่มครับผมกับเสื้ออยู่ หนึ่ง ตัว พอตีเสร็จก็ได้เสื้อ หก ดาวมาพอดี ผมก็เลยปลดใส่เสื้อ หก ดาวไปนั่นเอง ตอนนี้ก็ใส่เป็นเซตหนึ่งโจมตีครับหนึ่งจุดอ่อน ใครจะใส่เป็นเซตสี่จุดอ่อนก็ได้ หรือใครจะใส่เป็นเซตสี่โจมตีก็ได้ หรือใครจะใส่เป็นเซตหนึ่งโจมตีหนึ่งจุดอ่อนก็ได้ ถ้า option ดีนะครับ ถ้าจะให้แนะนำก็คือใส่สี่โจมตีไปเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องไปพึ่งจุดอ่อน เพราะว่าเซตหนึ่งโจมตีมันจะเพิ่ม damage อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่โจมตีจะเพิ่ม damage อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเซตโจมตีนะครับ อยู่ตรงนี้ สำหรับการ auto นะครับ ให้ไปกดที่ต่อสู้ซ้ำ เสร็จแล้วไปคลิกที่จัดลำดับ skill skill แรกตั้งเป็น skill ยกโล่ของอีวาน skill ที่ สอง ตั้งเป็นนกของเรเชล skill ที่ สาม ตั้งเป็นจิ้มของเรเชล skill ที่ สี่ ตั้งเป็น buff ของยุ้ย skill ที่ ห้า ครับผมตั้งเป็น heal ของคาริน ตั้งแค่นี้ไม่ต้องตั้งอย่างอื่นเพิ่ม พอเสร็จแล้วมันจะวนตามลำดับเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้านี้สามารถตั้งได้ สิบ skill แต่เราตั้งแค่ ห้า skill ไม่อย่างนั้นอีวานจะวนโล่ไม่ทันนะครับ แล้วกดต่อสู้ซ้ำได้เลย อ่ะ เปิดประเดิมมังกรครับผม ยกโล่อีวาน อืมเราเรียงยกโล่อีวานไว้อันดับหนึ่งครับผม ต่อไป skill สองก็จะเป็น skill นกฟินิกซ์ skill บนของเรเชล แล้วก็จิ้มของเรเชลครับผม แล้วก็ล่างอ่า skill buff ของยุ้ย เสร็จแล้วก็ skill heal ของคาริน แล้วมันก็จะวนตามนี้เลยครับผม เรียงลำดับตามนี้เลย ความสำคัญอันดับหนึ่งมาก่อน อ่า ถ้าอันดับหนึ่งยัง cooldown ไม่เสร็จ มันก็จะวนไป skill อันดับสองอันดับสามอันดับสี่ไปเรื่อยๆครับผม ตาม cooldown ที่มันเสร็จนั่นเอง ฟีนิกซ์เรเชียลไปแล้วต่อไปก็จะเป็น skill ล่างของเรเชียลครับผมจิ้มมังกรเผาไฟ จับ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  ต่อไปก็จะเป็น skill ล่างของยุ้ยครับผม skill ล่างของยุ้ยก็จะช่วยให้อ่ารี เอช พี บวกกับ buff damage นั่นเอง buff damage ต้องมีหกดาวนะถ้าจำไม่ผิด จัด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 ดอต่อไปก็จะเป็นลำดับห้าครับผมก็จะเป็น skill heal ของคาริน ใครไม่มีคารินก็อาจจะใส่พวกเดลโรนมาแซนก็ได้ครับผมพวกเดลโรนพวกไอรีนเอาไว้ buff ไอตัวเรเชียลนั่นเอง อ่ะฮิว เสร็จแล้วมันจะวนกลับไปอันดับหนึ่งแต่อันดับหนึ่งเห็นไหมครับผมยัง cooldown รีไม่ทัน พอ cooldown รีไม่ทันมันจะ skip ไปที่อันดับสองนั่นก็คือนกฟินิกซ์ของเรเชลเลยครับ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปตั้ง skill ที่หก skill ที่เจ็ด skill ที่แปด ตั้งแค่ห้า skill จะทำให้เป็นอ่า loop แบบนี้เลยครับ ต่อไปก็ skill ล่างครับจิ้มเผาของเรเชล ติดจุดอ่อนด้วยเมื่อกี้โคตรดี เสร็จแล้วมันก็จะเรียงไปอันดับหนึ่งใหม่ครับเพราะว่าอันดับหนึ่ง reset แล้วก็จะเป็นยกโล่ของอีวาน ยกโล่อีวานเสร็จตอนนี้ cooldown ยังไม่เสร็จทั้งหมดเลยมันก็จะสุ่มหนึ่ง skill จากในนี้ผมไม่ว่าจะเป็นอีวานเอสอ่าหรือจะเป็นอ่าชุบของคารินหรือจะเป็นตัวอื่นๆอืม ถ้ามีตัวตายยุยยุยอาจจะชุบก็ได้แต่ตัวนี้เราไม่สนใจเพราะว่าอันดับต่อไปครับผมเราจะ skill สองเอ้ย skill หนึ่งใช่ไหมครับ skill บนของทางเรเชลแล้วก็ skill จิ้มของเรเชลมังกรก็ตายแล้วนั่นเอง นี่จัดการได้มังกรได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ลองแล้ว ของไม่ค่อยได้ดีอะไรเลย แล้วก็จะวน loop ครับมันจะวน loop วนตีมังกรไปเรื่อยๆอย่างนี้จนกว่าคุณจะพอใจ อ่ะเดี๋ยวย่อให้มันตีมังกรไปนะครับและนี่ก็คือทีมตีมังกรชั้นเจ็ดนั่นเองครับผมใครมีจูพี่อยากใส่จูพี่ก็ได้ใครมีเซอินใส่เซอินดีกว่าครับผมแต่เรเชลนั้นสามารถลงได้ทั้งมังกรและก็ dungeon รายวันรวมไปถึงผมเอาไปใช้ลง พี วี พี ด้วยเพราะว่าผมไม่มีตัวแบกและทรัพยากรผมจำกัดใครที่ทรัพยากรจำกัดนะผมลองใช้เรเชลหนึ่งตัวดูเออมันไปได้ทุกที่จริงๆแต่ถ้าใครมีทรัพยากรเยอะเออก็ไปปั้นตัวเฉพาะทางดีกว่าอย่างเช่นเซอินอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นทีมที่เผื่อใครไม่มีเซอินหรือเผื่อใครแบบไม่อยากปั้นจูพี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรคลิปต่อไปนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ผม see you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี very good well well.